ของรัฐที่จะลงมาในพื้นที่ที่จะมาร่วมกับการไกล่เกลี่ยเนี่ยบุรีนะฮะแล้วก็ ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัด แล้วก็ท่าน ก็ก็นำเรียนให้ท่านทราบอีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่ได้ มาเป็นประธาน นะครับในการครับเลขสวยนะครับนั้นเนี่ยก็ต้องกราบขอบคุณทุกท่าน ด้วยณโอกาสนี้ด้วย สังคมอื่นๆเพราะว่าในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะครับจะทำให้ นะครับไปทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยแล้วเนี่ยแล้วเป็นศูนย์ไกล่เกลี่ย
การไกล่เกลี่ยข้อพิพาท พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้าสิบ
มาก มี mini heart นิดนึงค่ะ mini heart mini heart
กฎหมายมาพูดให้ท่านรู้ทุกมาตราก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าผมเองสอนกฎหมายเองก็ต้องใช้เวลาสอนถ้าท่านไม่ได้ร้องทุกข์กล่าวโทษภายในสามเดือนตั้งแต่วันรู้เรื่องการกระทำความผิด รู้ตัวผู้กระทำอาญาภาคความผิดทั่วไปก็จะพูดถึงนะครับว่าหลักการของการกระทำผิดโดยเจตนาคืออะไรแล้วเนี่ยก็ยังมายุ่งอีกจะไม่ยุ่งได้ยังไง มันก็ไปอยู่ในความสุดท้ายนะครับผมได้ยกตัวอย่างเช่นในความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ หรือยักยอกทรัพย์จะพบว่าถ้าท่านทราบแล้วว่าความผิด ยอมความไม่ได้นะครับ ส่วนความผิดอาญาอีกประเภทหนึ่งเราเรียกว่าความผิดเรื่องของการสมรสยังเป็นเรื่องของชายและหญิง นะครับ สองบิดามารดากับบุตรครับร่างกายความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ความมั่นคงนะครับ และส่วนส่วนที่สามก็คือในเรื่อง อันนั้นก็เลยเป็นเรื่องของสังคมวัฒนธรรม อาจารย์ผมพูดได้เลยว่าถ้ากฎหมายแพ่งพาณิชย์นะครับเฉพาะเป็นกฎหมายที่กระทบต่อสิทธิของส่วนบุคคลละแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับหมายความว่าโดยหลักการแล้วเราเราเป็นบิดามารดาเราเลี้ยงดูบุตรไปได้เมื่อเขาครบยี่สิบถ้ายี่สิบแล้วก็หาปฏิวัติได้ใช่แล้วแต่ก็ต้องมีเรื่องของการจัดการมรดกเพราะก่อนหน้านี้ผมเองรับราชการไปรอ
มีความเท่าเทียมมีความเสมอภาค สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นพึงประสงค์
แก่ทายาทที่เขามายื่นคำร้องขอบริจาคในการ